ชนค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะไม่ยาวจ้ะ
ได้แก่นางจันทรัตน์คงอินค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้เข้าแข่งขันครับ
ก่อนว่า ประกาศขูดมะพร้าวข้างหน้าหน้าเวที
เรียบร้อยจ้า ถ่ายได้เลยค่ะไม่เก็บตังค์ค่ะสวัสดีค่ะ โอเค
ย่านตาขาวสะบัดใบคล้ายแย้มยิ้ม
ไม่ใส่ห้า ไข่หนึ่งกล้วยหนึ่ง
ร่วมโอดอิ่มยินดีไมตรีสมาน
ใส่ไข่สองโอเคค่ะ
ย่านตาขาวถิ่นเก่าย้อนวันวาน
ได้ค่ะ
ดรปาริชาติมณีนันท์
ค่ะทวนนะคะไข่สองไม่ไข่หนึ่งอีกคนหนึ่งไม่ใส่ห้าไข่หนึ่งกล้วยหนึ่งโอเคค่ะ
คุณเรวดีสุนทรนนท์ประธานวิสาหกิจย่านตาขาวเมืองเก่า ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โรตีตบค่ะขอกระดาษหนึ่งชุด
หัวหน้าส่วนราช
ทั่วไปนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับท่าน ผู้เข้าแข่งขันนะครับก็ได้มาเตรียมความพร้อมอยู่บริเวณด้านข้างเวทีแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในขณะนี้ได้มาร่วมส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันครับ
และในโอกาสนี้นะคะในระหว่างที่ อุปกรณ์ในการแข่งขันขูดมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะครูฐานันฉะนั้นเราสองคนจะขอชี้แจงกติกาการแข่งขันนะคะรวมไปถึงการแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการค่ะรวมไปถึงการแจ้งรายชื่อของผู้
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาทนะครับโดยการแข่งขันในวันนี้นะครับเรามีกติกาการแข่งขันที่ท่านคณะกรรมการจะได้ให้คะแนนผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกๆท่านจาก
ไข่สองธรรมดาหนึ่ง ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
ขูดมะพร้าวโดยเป็นตัวแทนจากชุมชนนะครับประเภทหญิงกันก่อนนะครับคุณครูสุธาทิพย์เริ่มจากประเภทหญิงกันก่อนดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวเชิญคุณครูสุธาทิพย์เลยครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันทีมหญิงนะคะในการแข่งขันขูดมะพร้าวของชุมชนค่ะ
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงจะไม่ยาวจ้ะ
ได้แก่นางจันทรัตน์คงอินค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้เข้าแข่งขันครับ
ก่อนว่า ประกาศขูดมะพร้าวข้างหน้าหน้าเวทีตรงนี้นะคะจะมีหมายเลขติดอยู่ซึ่งความสนุกก็คือค่ะ
เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวนะคะไข่ห้าแป๊บเดียวค่ะ
จ้า จากหนองชุมแสงจ้า
อ่าขอเสียงปรบมือดังๆครับ
เรียบร้อยจ้า
มาจับจองที่นั่งได้เลยค่ะ
นี่นักแสดงของเราก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับ
คอยเลยค่ะ
คุณครูวันนี้พาโรตีมากี่ลูกครับ
ห้าร้อยลูกค่ะ
หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ เกลี้ยงเลย
แทนจากชุมชนไหนคะคุณผานัน
อ๋อมีโรตีหลากหลายเลยค่ะที่เป็น signature ของร้านก็คือโรตีตบค่ะ
อ่าเชิญท่านได้เลยครับคุณครูครับ
โรตีตบครูเหน่งยืนหนึ่งโรตีตบไข่ดาวโรตีตบกะกะหรี่แล้วก็โรตีไก่มัตตบะนะคะเพราะว่าคุณเหน่งยังไม่กินเนื้อ
ค่ะสำหรับนางจันทรัตน์คงอินนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าเตรียมพร้อมมาแล้วยังเตรียมพร้อมมาดีแค่ไหนนะคะ
ก็เลยจะทำแต่ไก่มัตตบะ โรตีไข่ โรตีธรรมดา โรตีไข่ใส่กล้วย โรตีไข่ช็อกโกแลต มีหลากหลากหลายที่ตรงด้านด้านหน้าเลยนะคะ ถ้าจะบอกแล้ว ทุกอย่างของครูเหน่งรับประกันว่าอร่อยที่หนึ่งค่ะสุดๆของดีย่านตาขาวค่ะ
แล้วทำไมถึงตบแรงขนาดนี้ครับ
เป็น signature ของร้านค่ะ เพราะแบรนด์ครูเหน่งคือผู้หญิงที่ strong คุณครูที่ strong ค่ะ
วันนี้ตบมาแล้วกี่ลูกครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้พวก
วันนี้ตบไปแล้วกว่าร้อยกว่าลูกค่ะ
ตบคนไหมครับ
ไม่ตบค่ะ เดี๋ยววินัยมา
ค่ะวันนี้วันนี้เตรียมพละกำลังมาแค่ไหนคะ